Don't forget this moment, 'cause it might be our
ในช่วงนี้นะคะ ถ้าพูดถึงนักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรงที่กำลังมาแรงสุดๆเลย เป็นขวัญใจสาววายนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นหนุ่มหล่อคนนี้อย่างแน่นอน หนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์หรือหมอป่าจากซีรีส์สุดฮอตเดือนเกี้ยวเดือนค่ะ วันนี้นะคะ New Great Star เจมดันจะพาไปทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อคนนี้กันค่ะ
ช่วงนี้ถ้าพูดถึงนักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรง ขวัญใจสาววายที่กำลังแรงสุดๆ คงต้องมีชื่อของหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์หรือว่าหมอป่าจากซีรีส์เดือนเกี้ยวเดือนอย่างแน่นอนค่ะ New Guest Star วันนี้เจ๊มาดันจะพาไปทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อคนนี้กันค่ะ
สวัสดีครับผมก๊อตนะครับผมหรือหมอป่าจากเดือนเกี้ยวเดือนนะครับผม ตอนนี้นะครับผม ผมเรียนอยู่ที่ ABAC นะครับชั้นปีที่4ครับภาควิชาประชาสัมพันธ์ครับผมจริงๆเป็นคนสมุทรปราการครับเกิดที่นี่ครับผม
มีร้อยให้ร้อย มีล้านให้ล้านค่ะ งานนี้เจ๊มาดันขอเทหมดหน้าตัก งานดี งานละมุนขนาดนี้ อยากรู้จริงๆเลยนะคะว่า ใครกันนะ ที่หูตาสับปะรด ช่างไปเจอเพชรน้ำงามงามยังหนุ่มก๊อตคนนี้
ก็จริงๆแล้วการเริ่มต้นของผมก็คือเป็นนายแบบมาก่อนครับแล้วพอดีว่าอาจารย์ท่านหนึ่งอะครับที่สอนวิชาการแสดงครับพอดีผมได้ไปโรงเรียนกับเขาแล้วเขาก็เห็นแววผมว่าเอ้ยไอเนี่ยยูสูงนะอะไรเงี้ยบุคลิกก็ดีแบบว่าตอนนั้นช่วงนั้นกำลังเพิ่มหุ่นอยู่กำลังล่ำๆอะไรเงี้ยเขาก็แบบสนใจมาถ่ายแบบเดินแบบไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยไปเริ่มต้นตรงนั้นนะครับ
ด้วยส่วนสูงถึง 190 เซนติเมตร ทำให้หนุ่มก๊อตของเจ๊มาดันโดดเด่นเด้งดึงกว่าใครๆ แต่เสน่ห์ที่มัดใจแฟนๆ คือการเป็นตัวของตัวเอง น่ารัก friendly แบบเนี้ย เจ๊มาดันอดใจไม่ไหวแล้ว
ก็ส่วนสูงของผมใช่ไหมครับก็190ครับ เสน่ห์ที่ดึงดูดคนอื่นใช่ไหมครับตอนแรกถ้าผมตอนแรกๆเลยผมก็คิดว่าคงเป็นความสูงแล้วก็บุคลิกหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น ความเป็นตัวเองแล้วกันครับผมเพราะผมเวลาแบบเวลาไปเจอแฟนคลับหรือไปออกอีเวนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมจะแบบว่าเราจะไม่มีเขาเรียกนะไม่มีภาพมากใช่มีกำแพงมากเราก็จะเป็นเราเนี่ยแหละครับผมว่า อีกอย่างนี้ผมรู้มาจากเราชอบไปอ่านคอมเมนต์แฟนคลับไงแล้วเราแฟนคลับ mention ถึงเขาจะชอบพูดถึงตรงเนี้ยเราก็เลยอ๋อเหรอเออเรามีเสน่ห์ตรงที่แบบเป็นตัวเองเหรออะไรเงี้ยก็เลยคิดนะคิดว่าอันนี้แหละครับเป็นเสน่ห์ของผม
แน่นอนว่าบทบาทหมอป่าตัวละครหลักในซีรีส์เดือนเกี้ยวเดือน ที่หนุ่มก๊อตได้รับนั้น สาววายจิ้นกันแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวกันเลยเลยค่ะทำให้ชื่อของหนุ่มก๊อตเป็นที่รู้จัก แฟนคลับแห่ติดตามกันถล่มทลาย อย่างนี้เรียกว่าขึ้นแท่นสามีแห่งชาติคนต่อไปเลยไหมล่ะคะหนุ่มก๊อต
เดือนเกี้ยวเดือนครับผม โอ้โหจริงๆค่อนข้างต่างนะเพราะว่าบทบาทเนี้ยต่างกับผมตรงที่แบบโอ้โหต่างเยอะครับเพราะว่าหนึ่งเลยหมอป่าเรียนหมอ <laughs> เรียนเก่งมากแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะสุขุมแบบว่า popular มากซึ่งต่างกับผมผมจริงๆแล้วชีวิตจริงๆจริงๆจริงๆแล้วชีวิตผมในมหาลัยอะค่อนข้างแบบว่า สบายครับมาเรียนเสร็จกลับบ้านไม่ค่อยมีคนมากรีดกรารเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างไม่ได้เรียนหมอด้วยเรียนไม่เก่ง <laughs> ไม่ได้แบบเหมือนหมอป่าที่แบบว่าสอบได้29เต็ม30อะไรเงี้ยชีวิตนี้ผมยังทำไม่ได้เลยในมหาลัยอะไรเงี้ยครับขึ้นแท่นสามีแห่งชาติเลยเหรอครับ <laughs> ก็ อยากจะบอกว่า ดีใจครับผมดีใจ คือทุกคำชมหรือคำ cheer up ทุกอย่างจากแฟนคลับจริงๆผมก็เห็นโดยเสมอมาครับเราชอบไปดูใน Twitter ที่เวลาแฟนคลับ mention ถึงหรือไม่ใน IG ครับเวลาแฟนคลับลงรูปแล้วก็แท็กมาหาเราอะไรเงี้ยซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าผมยินดีนะครับแล้วก็ขอบคุณมากคำเหล่านี้ครับเป็นกำลังใจของผมแล้วครับ เคล็ดลับที่ว่าจะอยู่ในวงการนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วผมมองว่าคือผมอะใหม่มากอะยอมรับเลยว่าเราเพิ่งเข้ามาซึ่งยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นความเป็นตัวเองแหละครับสิ่งนี้แหละน่าจะอยู่กับเราไปตลอดนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือจะเปลี่ยนเป็นไงก็คือไงความเป็นตัวเองนะครับก็ยังอยู่กับเราเพราะฉะนั้นรักษาความเป็นตัวเองเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าน่าจะเป็น เคล็ดลับที่ทำให้เราอยู่ตรงนี้ได้นานครับผม
เป็นหนุ่มหล่อที่เจ๊มะดันอยากจะตีลังกากรี๊ดเลยล่ะค่ะ โดดเด่นสะดุดตาเจ๊มะดันซะเหลือเกิน ว่าแต่ใครคือไอดอลในวงการบันเทิงของหนุ่มก็อตกันจะเนี่ย ใช่เจ๊หรือเปล่านะ
ไอดอลใช่ไหมครับจริงๆชอบ ดีเจพุฒครับเพราะว่าหนึ่งเลยหล่อ <laughs> แล้วเราก็ดูผลงานของเขามาบ้างก็เขาแสดงหนังดีมากอะไรเงี้ยเราก็อยากทำได้เหมือนเขาเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละครับดีเจพุฒครับช่องทางการติดตามผมนะครับก็มี Instagram นะครับผม GXXOD ครับผมแล้วก็ Twitter นะครับ GXXOD 4นะครับและยังไม่พอนะครับมีเว็บป๋อด้วยไม่ทราบว่าเล่นกันหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นเหมือนแอปพลิเคชัน G นะครับก็ชื่อ Account คล้าย Twitter เลยครับก็ GXXOD 4ครับผมขอบคุณครับ
ได้รู้จักมุมส่วนตัวของหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์ไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้า New Great Star จะพาใครมาให้รู้จักอีก ต้องรอติดตามชมกันนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆ จากมารีฮอน และสถานที่ถ่ายทำสุดชิค Baker Gonna Bake Cafe ชั้น 4 สุขุมวิท 26 ค่ะ แล้วมาติดตามชมกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6:30 น.ทาง Bright TV ช่อง 20 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Don't forget this moment, 'cause it might be our last. Don't worry about the future. Baby, don't bring up the past. So just live in the moment and enjoy it.